ทีมงานตัวพ่อและไตสงขลาครับ เราพาทุกท่านไปร่วมแสดงความยินดีกับพี่น้องชาวอำเภอเทพา จังหวัดสงขลาบ้านเรากันนะครับ เพราะว่าอำเภอเทพาสามารถคว้ารางวัลยอดเยี่ยมอำเภอนำร่องบำบัดทุกข์บำรุงสุข ระดับยอดเยี่ยมของประเทศเลยนะครับ พี่น้องเทพาออกมาชัยโยโหหิ้วได้เลยครับ ตอนนี้ นายอำเภอเทพานายสิทธิชัยเทพภูษาและก็บรรดาตัวแทนเครือข่ายดาหลาบารูที่ร่วมกันขับเคลื่อนเทพาจนสามารถคว้ารางวัลยอดเยี่ยมอำเภอนำร่องบำบัดทุกข์บำรุงสุขมาได้สำเร็จยิ้มน้อยยิ้มใหญ่แล้วครับ ยิ้มนานๆได้เลยครับ เพราะว่าหายเหนื่อยแล้ว มันเป็นความภูมิใจของคนเทพาและก็คนสงขลาบ้านเราเลยครับ เรามาดูเส้นทางของการคัดเลือกอำเภอที่เข้าร่วมโครงการนี้นะครับ มันยากยิ่งกว่าการประกวดนางงามจักรวาลเยอะเลยครับ รอบแรกคัดจากอำเภอทั่วประเทศ แปดร้อยเจ็ดสิบแปด อำเภอ เหลือตัวแทนจังหวัด เจ็ดสิบหก อำเภอ อำเภอเทพาก็ผ่านเข้ารอบครับ และก็ตัวแทนกลุ่มจังหวัด สิบแปด อำเภอ เทพาก็เข้ารอบอีกครับ จนรอบสุดท้ายคัดเลือกเหลือ สิบ อำเภอ ที่มีผลงานโดดเด่นที่สุดนะครับเทพาก็เข้ารอบอีกนะครับ แต่ว่างานนี้ไม่มีการประกวดชุดว่ายน้ำนะครับ <laughs> เหมือนนางงามจักรวาล และก็สุดท้ายครับทางคณะทำงานได้ร่วมกันลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและก็ประเมินผลเชิงประจักษ์นะครับ ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาครับ เพื่อนำผลการประเมินที่ได้มานะครับ ตัดสินอำเภอยอดเยี่ยมที่สุดครับ ในการเป็นอำเภอนำร่องบำบัดทุกข์บำรุงสุขงานนี้ไม่มีเส้นไม่มีสายไม่เกี่ยวว่าเป็นคนของใครอำเภอไหนครับ ผลงานที่ประสบความสำเร็จจับต้องได้เท่านั้นครับ ที่จะต้องเป็นเกณฑ์วัดเกณฑ์ตัดสินกัน สุดท้ายครับ แทงแทงแทง คณะทำงานได้มีมติลงความเห็นร่วมกันด้วยคะแนนเสียงข้างมาก คัดเลือกให้อำเภอเทพาจังหวัดสงขลาและอำเภอวังเจ้าจังหวัดตากได้รับรางวัลอำเภอนำร่องบำบัดทุกข์บำรุงสุขยอดเยี่ยมครั้งที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เนื่องจากทั้งสองอำเภอเป็นอำเภอที่มีความโดดเด่นในการดำเนินโครงการเพื่อพัฒนาพื้นที่ โดยเฉพาะอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาของเรานั้นนะครับ ได้จัดทำโครงการดาหลาบารูสู่ความพอเพียง หรือว่าโครงการที่รู้จักกันว่าแก้จนแจกแจกนั่นแหละครับทำให้เทพามีระบบฐานเศรษฐกิจชุมชนรากฐานที่เข้มแข็ง ประชาชนมีอาชีพที่มั่นคงมีรายได้เพิ่มขึ้น ชุมชนมีความสุขสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน ท่ามกลางความหลากหลายทางวัฒนธรรมในพื้นที่นะครับ และก็ความร่วมมือร่วมใจ กันของผู้แทนทั้งศาสนาพุทธและก็ศาสนาอิสลาม ที่เข้ามามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนโครงการนี้ก่อให้เกิดความร่วมมือกันของสังคมพหุวัฒนธรรมนะครับ ยากนะครับรางวัลนี้กว่าจะได้มาแต่ว่าชาวอำเภอเทพาทำได้ทำสำเร็จแล้วครับ ภายใต้การนำของนายสินชัยเทพภูษานายอำเภอเทพา ที่ตอนนี้กระทรวงมหาดไทยเขายกให้เป็นนายกรัฐมนตรีอำเภอไปแล้วครับ แม่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอำเภอเทพาอย่างน้อยไปครับ เอาตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาไปเลยดีกว่าครับท่าน